ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อันนี้คลิปแรกของผมนะครับ พบกับรายการ MCHD Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟBase War นะครับ Base War เหมือนคอมนะครับ เดี๋ยว IP ก็จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ส่วนการสมัครก็อันนี้อย่างนี้นะครับ วิธีการสมัครก็ทับ REGISTER เหมือนปกติ เอ้ย เหมือนปกติเลยครับ แล้วก็ password ก็อย่างนี้ครับ อันนี้จะอะไรก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ เหมือนอย่างนี้ครับ แล้วก็ เป็นวรรคอีกทีหนึ่งเขียนสองครั้งครับ มันก็จะได้นะครับ พอส่วนเลือกส่วนล็อกอินก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็หนึ่งสองรหัสที่แล้วก็เขียนตามรหัสที่ครูเขียนไปนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็เสร็จแล้ว นะฮะ มาเรามาดูเลย Base War โอ้ยเซิร์ฟเต็ม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปตอนที่เข้าเซิร์ฟได้แล้วนะครับ พอเข้าเซิร์ฟได้แล้วนะครับแป๊บนึงครับ อันนี้บั๊กแป๊บนึงนะครับ ถ้าใครเจอบั๊กแบบนี้ก็แบบผมนะครับ ก็กระโดดลงไปเลยครับ กระโดดลงไปไม่ตายครับ ก็ ค้าแป๊บนึงครับปุ๊บแล้วก็จะมาเกิดตรงนี้ โอเค แล้วก็โหวตนะครับ ว่าจะเลือกแมตช์ใหม่ วิธีโหวตก็แบบนี้ครับ ทับ VOTE ส่วนเช่นของผมก็2นะครับ2มันก็จะขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนแรกมี1ครับ ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ย ตอนแรกมี1ตอนนี้มี2ครับ ผมโหวตไป อีกคนหนึ่งนะครับ ส่วนการเลือกทีมก็ ผมสีเขียวแล้วกัน นี่เป็นไงครับ โอเค อีก10 วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ตึกตึก นี่ครับก็เหมือนคอมเลยครับอย่างเงี้ย นะครับ ก็เหมือนคอมเป๊ะๆเลยครับเด๊ะๆเลย แต่อุปกรณ์บางอย่างมันก็ไม่มีครับในโทรศัพท์ครับ อย่างเช่น Ender Chest ครับ แล้วก็อะไรเยอะแยะแก่อย่างเช่นแกะระเบิดนะครับ มันก็ยังไม่มีนะ ก็ แป๊บนึงครับ ตึ๊บปึ๊บ คุมเตียงก่อนนะครับ ผมขอคุมเตียงก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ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 โอ้ย โอเค แค่นี้ก็คงน่าจะพอแล้วมั้งละมั้ง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดเลยครับ ปิดให้หมดครับ โอเค แค่นี้แหละ ไป ต่อกลางเลย ใครที่ชอบต่อแบบเนี้ย อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ ให้ต่ออย่างนี้ก็ ใครที่ชอบต่อแบบนี้ครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้ครับ ก็วิธีการต่อก็ง่ายๆ แค่อย่างเงี้ย ปึ๊บ ชึบ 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 แค่นั้นนะครับ ไป อย่างนี้มันดักเลยชัดๆ ไม่ให้ใครเลย เอาเหล็กก็ได้ ผมขอดาบไปก่อนแล้วกันนะ เนี่ยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย กับเกาะ เกราะ เกราะ เกราะเวล 1แล้วกัน เฮ้ยเพื่อนเราขอบ้างสิ เฮ้ยเพื่อน สีเขียวมีคนออกแล้วนะครับ เหลือ 4 คนแล้วนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็คงน่าจะเพียงพอแล้วมั้ง หรือต้องเอาอาหารอีก เพื่อนต่อกลางเลยเพื่อน เพื่อนซี เพื่อนซ่าตาลิบัน กูด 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 เฮ้ย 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 ตบแม่งเลย ทีนี้ข้าขอ ได้ทองหนึ่งก้อน มาสิ เดี๋ยวจะสโลว์เลย สโลว์เลย สีเหลืองมาดิ อ๋อ สีเหลืองไม่ต่อครับ สีเหลืองไม่กล้า ตอนนี้สีเหลืองเหลือ 3 สีเขียวมี 4 สีน้ำเงินมี 2 สีแดงมี 4 โอ้โห อะไรที่มันจะโคตรได้เปรียบเลยเรา ชาลา ทูซอตอริบอน เอาผมนี่รอดักเลยครับ จุ๊บ ไม่เป็นไรครับ เสียดาบก็ไม่เป็นไร เฮ้ยจุปเปอร์เอา what the fuck <laughs> อ้าว รออะไรครับ ไปก่อน เออ มาทำไมครับ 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 มาทำไม เราก็ต้องได้เปรียบอยู่แล้วสิ เฮ้ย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  โอ้ย ตายเลยบักหำ ถ้ามีคำหยาบผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันหัวร้อน เอออย่างนี้เดี๋ยวผมไปเกรียนเตียงมันดีกว่าครับ เรียกเวลาเกรียนออกโรง โอ้ย มันจะแหลกอะไรหนาเนี่ย เนาะ เซิร์ฟฝรั่งนี่ก็แหลกเหมือนกันนะครับเนี่ย ไอ้ส่วน pickaxe เนี่ยมันก็ชอบขา bug นะครับ ปรับซื้อปุ๊บ มันก็จะไม่ให้ อย่างเงี้ยครับ โคตรเกลียดเลย โอเคมี64โอเค เดี๋ยวเกรียน เดี๋ยวเกรียน เดี๋ยวเจอเกรียน มาเดี๋ยวมาแซ่ เกลียดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ชิบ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  โถ่เอ้ย ตีไม่ตาย มาเซ่ มาเซ่ เพื่อนคิว คิวมัน motherfucker โอ้โหเพื่อนกำลังคุมเตียงอยู่เลย สีแดงมาก็สีแดงกลับนะครับ โอเค ถ้าผมเล่นไม่จบผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนคิวมี คิวมัน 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 ไม่ใช่มันตี เออ โอ้ยมารัวๆอย่างนี้ก็แจ่มดิ ถ้ามันตี เออ สีน้ำเงินก็บุกนะฮะ สีน้ำเฟินก็บุกนะฮะ แหมพอเราบุกนี่ตีใหญ่เลย พอเราบุกนี่ตีใหญ่เลย พอเราบุกนี่ตีใหญ่เลยตีใหญ่เลยฟู หัว หัว อือ อือ โถ่ย เอาแล้วมาเกิดหาตรงฐานมันวะเนี่ย โอเค ก็เพิ่มเสียงหน่อยก็แล้วกัน โหแหลกๆนั้นเนี่ย เริ่มหน่วงๆแล้ว รู้สึกว่าจะหน่วง อ้าวสีแดงไปแล้วครับ มันก็เหวอตามเว้ย ใครตีวะ พี่แอดพาเกียน พี่แอดพาเกียน ว้าย อ้าว เกิดอะไรตรงนี้ โอเค เตรียมอาวุธก่อน เดี๋ยวไปเก็บทองทีนี่ตายหาคาที่เลย ทองฉัน Fuck you โอ้ย รอทองก่อนนะฮะ ผมนี่ก็ไม่ค่อยพูดนะฮะ เพราะใช้สมาธิในการเล่น เยี่ยม เพ่นแล้วครับ จังหวะนี้ครับ เพ่นแล้ว ได้ดาบอันสุดท้ายแล้ว ดาบเหล็ก สีน้ำเงินก็ไปแล้วครับ อือหือ เพื่อนยังตกใจเลย มึงทำไปได้ไงวะ นี่ได้แล้วครับ ดาบสุดแจ่ม ระดับ เทพเจ้ายังเรียกว่าเลย เทพเจ้ายังเรียกว่าพี่เลย โอ้ย ลืมเอาอิฐมาเลย เฮ้ย ทราย โอเค โอ้ย ตก อือหือ เอ้ยเอ้ย โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย